สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Reverse Fly โดยใช้เคเบิลนะครับ เคเบิลตัวนี้เนี่ยผมจะเซตคานไว้ที่อยู่ประมาณ ระดับหัวไหล่นะครับ แต่อาจจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ง่ายต่อการเล่นนะ ทีนี้เนี่ยท่านี้มันจะก็คือจะได้ฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อหลังส่วนกลางนั่นเองนะครับ บริเวณตรงกลางหลังที่ใช้บีบสะบักในตรงนี้นะครับ ก็คือจุดพีคของในการฝึกท่านี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ทีนี้เนี่ยในการออกแรงเนี่ยเราต้องจับเคเบิลแล้วก็ไขว้กันอย่างนี้ แล้วก็เอามาเริ่ม ออกแรงฉีกออกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ทีนี้เนี่ยในการออกแรงเนี่ย จะหายใจเข้าเมื่ออยู่ท่าเริ่มต้นแล้วก็หายใจออกแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะฉีกออกอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ โอเค อันดับแรก เราจะต้องปรับน้ำหนักก่อนนะครับ ท่านี้เราจะเล่นไม่ได้หนักมากนะครับ ท่านี้ เพราะว่าท่านี้มันมีเรื่องของคานแล้วก็กล้ามเนื้อมันเล็กๆด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะจับไขว้มาแบบนี้นะครับ ไขว้มาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วผมก็จะหายใจเข้า หายใจออกยืนให้มั่นคง เปิดออกแบบนี้ เสร็จแล้วก็บีบชุดกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกลางหลังเน้นๆเลย ท่านี้เนี่ยเราจะต้องเกร็งตรงช่วงหลังตรงเนี้ย ให้ได้นะครับ โดยการบีบสะบักเข้ามาอย่างนี้ บีบอย่างนี้นะครับ ทีนี้ไหล่ของเราเนี่ยจะต้องไม่ยกขึ้น แล้วก็ กดลง แล้วก็เปิดไหล่ออก เปิดไหล่อย่างนี้ออกนะครับ เปิดไหล่ออกนะ เสร็จแล้วเราก็วาดอย่างนี้ออก แบบนี้เลย บีบหลังเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู2ทีนะครับ ครั้งที่1 หายใจเข้า หายใจออก แบบนี้เลยบีบไปเยอะเลย จะสังเกตว่ากลางหลังผมทำงานเยอะมาก หายใจเข้า หายใจออก ดึงบีบ ไหล่นิ่งๆเลย แล้วก็กลับช้าๆแบบนี้นะครับ ท่านี้เราก็จะได้โฟกัสในส่วนของกล้ามเนื้อหลังส่วนกลางนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อถ้าเกิดมันก็จะมี variation ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำ แต่หลักๆมือใหม่เนี่ยผมอยากจะให้แนะนำก็คือ เป็น องศาเท่านี้ แล้วก็ตรงกลางกับตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเล่นง่ายนะครับ ทีนี้มันก็จะมี variation ที่เล่นแล้วเนี่ย เราจะเน้น กลุ่มกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะออกแรงแบบงอศอกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ออกแรงวาด แค่นี้เลยให้กล้ามเนื้อชุดตรงแขนตรงเนี้ย มันอยู่แค่นี้เลย เราไม่ต้องบีบสะบักเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าบีบสะบักเยอะ เราจะใช้กล้ามเนื้อหลังมากกว่าแทนนะครับ ทีนี้เราก็ออกแรงเหมือนวาดออกไปด้านหลังอย่างเงี้ยครับ แค่นี้เลย นะ ไม่ต้องให้บีบถึงขนาดนี้นะ ไม่ต้องให้หลังได้บีบนะ ทีนี้แค่นี้เนี่ย พออยู่แค่เนี้ย ชุดกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังตรงนี้ก็จะทำงานแทนมากขึ้นนะครับ ก็เอาไปประยุกต์กันใช้ได้นะครับ โอเค